สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับ ผมกับน้องนะครับ มีกุ้งดองโชยุ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลานะครับ ผม
โอ้ย
มาชวนคุณผู้ชมแซ่บๆไปกับพวกเรานะครับ นี่กุ้งตัวอย่างใหญ่นะครับ
โอ้กุ้งลายเสือไหมเนี่ยพี่เกม
ไม่ลายเสือครับผมลายแมว
อ๋อ มันตัวเบิ่มเลย <laughs> ลายแมวเหรอ
ลายแมวพงอืม
เออแมวโฮกอีกแมวโฮกเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
เออกินแต่ซีฟู้ดคุณผู้ชมนี่ซีฟู้ดตำเองแซ่บๆอันนี้ตัวใหญ่ดองมา
โอเค
มาจัดกันเลยคุณผู้ชมไม่รอช้าเสียเวลาครับผม
ลองนานไหมเนี่ยสีเปลี่ยนเลยอะ
โอ้ยแป๊บเดียวดองแป๊บเดียว
สีมันเปลี่ยนเลยเนี่ย
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเองคุณผู้ชม
อ๋อ
รีบกินนะฝนจะตกนะวันนี้ตกแล้วจะหนาวมากเลย นี่
ผมนั่งอยู่ผมยังเย็นนะ
เย็น
เข้าเนื้อแล้ว
หอม
ไม่ต้องจิ้มกับเข้าเนื้อเนี่ย
โชยุคุณผู้ชมมันหอมมาก อ่ะไม่ได้ช้อนมาซดโชยุแล้ว
ผักไง
ไม่ได้กินกุ้งดองนานมาก
อ่า
อันนี้ผักอะไรอย่าง
สลัด <laughs> คิดอะไรไม่ออกบอกสลัด
สลัดทุกทีไม่รู้สายพันธุ์อะไร อันนี้ก็จะกลายเป็นดองแล้วคุณผู้ชม
ฮะ
สดๆนี่จะกลายเป็นดองแล้วครับเนี่ย
น้ำไหลลงไป
อืม อืม อยากกินสดๆไหมล่ะอ่า
อืม
ตัวใหญ่เด้ง
โหน้ำจิ้มแซ่บอ่ะ
ๆแซ่บมาก อืม
อืม ทำไมน่ากรอบกว่า
อืม วันนี้เราไม่มีงาขาวครับคุณผู้ชม นึกว่าในตู้มีแล้วเปิดมาเอ้า ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มี หมด อืม ดองอร่อยอ่ะ
แซ่บอ่ะ ชอบน้ำดองสูตรนี้มากเลยพี่เกม
กระเทียมไม่อั้น
อืม
โอเคก็มี
อยากซดน้ำมากเลย
ช้อนมามาเอาช้อนมาได้ซด
อืม อืม แซ่บหน่อย
โอ้ย
แบบผมแทบไม่ต้องจิ้มเลยพี่
หืม
น้ำน้ำอันนี้มันอร่อยอ่ะแล้วมันไม่คาวอ่ะมันมีพริกอยู่แล้วอ่ะ
ผมขาดซีฟู้ดไม่ได้ ต้องจิ้ม
ของมัก เอาแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มซีแล้ว
อันนี้กรอบนะไม่ได้ดองกรอบมากคุณผู้ชม
ใช่
กรอบกรึบกว่า
วันนี้ดองไปเหมือนน้ำดองมันเข้านะ
ใช่มันก็จะนุ่มกว่า
อืมกระเทียมไม่อั้นนะ
แซ่บ
เผ็ดเลยอะ แก้หนาวไปในตัวเลยเนี่ย
ฝนจะตกอีกครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ฝนตกแล้วนะบ้านเราอะ
ปล่อยๆลงมา
อืม ถ้าตกมาหนาวอีกแน่หนาวจัดเลยแหละคุณผู้ชมเพราะว่าขนาดฝนไม่ตกนี่ก็ยังหนาวแบบหนาวจัดแล้วอะ
โอ้โหตอนเช้าสุดยอดอะ
ใช่ เมื่อเช้านี่หนาวแบบหืม
ขาผม เย็นมาก ดูดูน้ำดอง
เด็ดน้ำจิ้ม
ขอจำเยอะๆสักทีเถอะ
ให้แตกอีก
โอ้ย
อืม
อืมกระเทียม เผ็ดกระเทียมอ่ะ
เผ็ด
โห เผ็ดกระเทียมอ่ะ
เผ็ดไหลไปกินอะไรกัน
โอ้โห มันเผ็ดลงคอไปเลยนะกระเทียมอ่ะ กรอบ หวานฉ่ำ ดูดิ มันตัวใหญ่มากเลยนะ เหมือนกุ้งลายเสือเลย หางก็เหมือนเลยนะ
เหงื่อออกเลย น้ำจิ้มตำใหม่เผ็ดคุณผู้ชม
แม่ขนาดพริกที่ใส่นี่ผมก็เผ็ดแล้วอะ
ดู
จริง
เผ็ดกระเทียมด้วยมั้ง
สองสามอย่างนะ
แซ่บครับ ถ้าอยากจะให้เหมาะนะคุณผู้ชม ดองจนกว่ากุ้งเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดองไปสัก
วันหนึ่งเต็มๆไหม
ใช่ แล้วก็ใส่
มันจะแบบว่า
ใส่ตู้เย็นให้กรอบๆเลย แล้วก็มากิน อื้อหือฟิน อันนี้เราแบบดองแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
กระชั้นชิดเวลา
ไปที่เวลา
แต่ตอนนั้นเราก็เคยทำนะพี่เกมใช่ไหมที่ดองเป็นวันเลยแล้วสีมันเปลี่ยนอ่ะอันนั้นอร่อยมากเลยนะ
ฮะ ใช่สีมันก็จะเข้มเลย น้ำมันก็จะเข้าไปแบบในตัวแบบ ซึมเข้าไปเลยอ่ะ
อ่า แต่ก็เหมาะดีนะกระเทียมนะ
ผมขาดไม่ได้ กินกุ้งกินของดองต้องกินกระเทียมไปเยอะ
กระเทียมกับซีฟู้ดนะ
ชอบ อืม อืม กุ้งโลครึ่งเนี่ย
ใช่อ่ะ
กุ้งตัวใหญ่
ผมกินลืมนับตัวดิ
มีคนที่บ้านเขาอยากกิน ด้วยเดี๋ยว
อ่ะ เอาเดี๋ยวเก็บไปก็ได้นะกินไม่หมดหรอก
เออเดี๋ยวไปให้เขาเนี่ยหน่อย
อู้มันใหญ่มากเลยนะกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะโกรธเอานะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ
เขาอุตส่าห์ไปช่วยกิน ช่วยซื้อ ช่วยแกะด้วย
ฉ่ำมากอะ เลือกมากับมือทุกตัวเลยไหมเนี่ย
พี่เลือก
ผมไม่กล้าจิ้มนี่เยอะ อืม
เผ็ดอย่างนี้แหละชอบ
อืม แต่ก็แซ่บนะน้ำจิ้มไม่เก็บอะ
อืม
อุ้ยเดี๋ยวค่อยหั่นกระเทียมนะ
ไม่ใช่ อื้อหือ กุ้งมากรอบพี่เจ๋อ กุ้งมันสดคุณผู้ชม มันยังกรอบเลย
กรึบกรึบเลย
อืม
ข้าอย่าเบื่อเนี่ยฮะนะ
ฮะ
ข้าอย่าเบื่อเนี่ย
อืม แซ่บบ่
จับไร
ไม่ได้กินเหมือนล้ำดิ
ชอบน้ำดองสูตรนี้มากผมอะ
เอา
สุดๆละ
เอา
มา
ฮะ
อ๋อมา
อันนี้
ไม่เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆมันจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> เอาหมดเลยทีเนี้ยนะ
อันนี้เดี๋ยวให้คนที่บ้านเขาลองชิมบ้าง ตาเข้ามาจากอุบล
โอ้อันนี้กรอบกว่า ไอ้กดสดเนี่ยที่ไม่ได้ดองกรอบกว่าเยอะเลยเนื้อมันแบบ มันแน่นอ่ะ
อือหือนี่เหรอ
ใช่ใช่มันกรึบแน่นๆอย่างนั้นแหละเนื้อมันแน่นมากกุ้งอ่ะ โอ้ย คักขนาด อยากซด <laughs>
ไม่อยาก
เออ
อาปัก
เออพอพอไม่เอาพูดเล่นพูดเล่นไม่เอานี่มันทั้งถาดเลย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมานะอืม เนี่ย
โอ้ยพอละ
นะ
<laughs> โอ้เผ็ด มันไม่ได้หวานเหมือนน้ำเชื่อมนะมันหวานแบบหวานเผ็ดแซ่บ
มันฟิน
ไหนมันก็
มันหอมเฮ้ย
โอ้ย พอเถอะเดี๋ยวเก็บไปดองเลย <laughs> เหรอ
ในหม้อในหม้อทำหม้อใหญ่อืม
อืม เสียใจเนาะ ยิ่งกว่าน้ำซุปอีกอะคุณผู้ชมแซ่บจริงอะ
ชื่นใจ เฮ้ย แซ่บน้ำดองเอามาแซ่บน้ำจิ้มแหมาเป็นไง
ใช่ใช่ น้ำดองมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะมันเผ็ดพริกเนี่ย
โอเคครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินกุ้งดองนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครั
ดองโชยุ ครับ
บ
แม่ใครคิดค้นเนี่ยเมนูนะ